คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมครับ อาจารย์ไม้สายลูกครับ กับคูโบต้า U55 ครับผม กับการทอยดินครับผม นี่ฮะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ เรื่องการดึงดินอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับอาจารย์ไม้ แล้วก็เจ้าคูโบต้า U55 นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการดึงดินนะครับ สบายๆ นิ่มๆ เนิบๆ ครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แรงเยอะมากมายครับ ไม่ได้ใช้แรงขุดครับผม เป็นแรงอุ้มอย่างเดียวฮะนี่ฮะ หนึ่งอุ้มหนึ่งอุ้มเนี่ยผมว่าคิดไปถึงนะฮะ ครึ่งคิวเลยครับผม เพราะว่าเวลาเราตักดินฮะ มันจะได้ไปมวลดินเยอะมากครับ ได้ทั้งปีกด้วยแล้วก็อุ้มขึ้นมาฮะนี่ฮะ คุ้มจริงๆครับกับการทำงานของเจ้าคูโบต้า U55 ของเราครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ ใช้งานไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับผมตั้งแต่ซื้อมา ใช้อย่างเดียวแล้วครับอาจารย์ไม้ แล้วก็ได้คนใจเย็นอย่างอาจารย์ไม้สายลูกของเราเป็นคน control ครับ น้องๆในทีมงานของเราเอง แล้วก็อยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปีแล้วครับ กับอาจารย์ไม้สายลูกครับผม ขับได้ทุกอย่างครับผม 10 ล้อ 6 ล้อรถพ่วงครับทำได้หมดครับ หน้างานนี้เลยเรารับงานโคกหนองนาโมเดล เลยต้องเป็นการทำงานของ การขับแมคโครครับผมเนาะ survey ก็เป็นได้ครับ อากาศร้อนจัดเลยครับวันนี้ แต่ต้องสู้ครับ ไม่ได้เอาร่มมาด้วยแล้วก็หมวกก็ไม่มีครับ แต่อยู่กลางทุ่งนาครับ ออกไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องสู้ต่อครับ เอาให้จบครับ เอาให้ได้คลิปได้เยอะที่สุดครับเนี่ยดูเราอยู่กลางทุ่งนาครับผมเนาะ ไม่มีทางหันซ้ายหันขวาครับ ทุ่งนาอย่างเดียว โอ้ยฮะ ให้มาดูบ่อสองที่กลับคลิปแรกที่เราทำไปฮะ น้ำใกล้จะเต็มแล้วครับผม กับโคกหนองนาโมเดลของท่านป๋าศักดิ์ครับ สวยงามเหลือเกินครับผม สวยสดงดงามครับ น้ำใสแจ๋วครับผมแล้วเราก็ออกดีมากเลยครับ โอ้โห ยินดีครับกับเจ้าของแปลงมากๆครับ ที่ได้โครงการนี้มา แล้วก็พื้นที่ของท่านก็ สวยงามมากครับ มาดูด้านนี้ เนิบๆ ครับผม ทำงานได้ทั้งวันครับ กับเจ้าคูโบต้า U55 ครับผม คันนี้เราออกมาตั้งแต่ปีใหม่ครับผม เจ้าคูโบต้า U55 ก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำครับเนาะ ก็ระยะเวลาการทำงานประมาณ 8 เดือนแล้วครับ 8 เดือนนี้นะ ไม่เคยได้หยุดเลยครับผม ตั้งแต่ซื้อมานี่คือทำงานตลอดครับผมเนาะ ไม่เคยได้จอดพักกับเขาเลย ที่จริงถ้าดึงดินฮะใช้รถใหญ่ดึงก็ง่ายกว่าครับ แต่ว่ารถใหญ่ก็มีหน้าที่ในการขุดคลองไส้ไก่อยู่ครับเนาะ ก็ใช้เจ้าคูโบต้าดึงแทนก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลารอกันครับผมเนาะ ทำงานได้เหมือนกันครับ นี่ฮะ ธรรมดาซะที่ไหนครับ อาจารย์ไม้สายลูกของเรา ตอนนี้เป็นขั้นเทพไปแล้วครับ มือ ลูบก็ได้ ทอยก็ได้ครับ ขุดก็ได้ครับ คลองไส้ไก่นี่คืออาจารย์ไม้จัดการมาหลายบ่อแล้วครับ คลองไส้ไก่อาจารย์ไม้ก็ถือว่าขั้นเทพเลยครับ มือนิ่งแล้วครับผมเนาะ ขุดคลองไส้ไก่มาเยอะครับ มาหลายอำเภอแล้วครับอาจารย์ไม้ คือดูเลยครับก็คล่องเลย ขับรถคล่องมากครับตอนนี้ ประสบการณ์เยอะครับ แล้วก็คล่องครับ นี่ฮะ คนเราไม่เกินการฝึกฝนแล้วก็การจับทุกวันแล้วก็ทักษะครับ แล้วก็วันนี้ก็อาจารย์ปลั๊กสายโหดของเราครับ ก็ยังอยู่ที่บ้านจะเนียงครับ คอนโทรลเจ้า SK 200 SM ครับ อยู่ที่บ้านจะเนียงวันนี้ ให้อยู่คนเดียวครับ ให้เหงาเหงานั่นแหละครับเนาะ อาจารย์ไม้อาจารย์ปอนอยู่ด้วยกันครับ ที่พิกัดที่บ้านตาเฮืองครับผม หมู่ 14 ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา นี่ฮะ ธรรมดาซะที่ไหนครับผม บ่อนี้ก็ต้องจบด้วยกับอาจารย์ใหม่ครับ เพราะว่าคันใหญ่ก็ขุดได้แล้วก็แต่งไม่ได้เพราะว่าดินมันดินเหนียวครับ แล้วก็ดินแฉะน้ำมากครับเดินไม่ได้แน่นอนยุบแน่นอนครับ ต้องใช้ทิ้งอาจารย์ไม้ไว้นะครับผม อาจจะออกไปพร้อมกันครับ แต่ว่าต้องได้กลับมาเก็บงานครับช่วงที่ดินมันแห้งครับผม คันดินครับอยู่ช่วงของคลองไส้ไก่ครับขุดขึ้นมาแล้วมันทำเลยไม่ได้ครับ ถึงเราจะปั้นให้มันสวยมันก็ดูไม่สวยงามแล้วก็ไม่อยากทำไว้ครับปล่อยอย่างนั้นก่อนนะให้มันแห้งก่อนครับผมเนาะ ค่อยมาทำ เมื่อวานตรงนี้ก็ฝนครับโดนฝนกระหน่ำนะครับแป๊บนึงครับ หนักแต่ก็ไม่นานครับผม ทำให้ดินเฉอะแฉะไปหมดเลยครับ เดินเหินลำบากมากเลยครับ มาดูการทำงานแล้วก็ความคล่องเนื้อคล่องตัวของอาจารย์ไม้สายรูปของเราครับ คล่องนะครับไม่มีนะเนี่ยดึงวับคลายวับเกาวับนี่ฮะผม รถเล็กรถใหญ่ขับได้หมดครับ ก็ถือรถเล็กก็ถือ control ตัวเดียวกันนะฮะดึงซ้ายดึงขวาเท่ากัน ผมว่าขับได้หมดทั้งนั้นนะฮะ ฝึกรถเล็กนะครับคล่องกว่า ปีหน้า ต้องขึ้นคันใหญ่แล้วครับถ้ามีโอกาสจะซื้อคันใหญ่ให้อาจารย์ไม้ครับเป็นคน control ช่วยๆกันไป เพื่อเราจะได้งานทำเยอะๆหน่อย นี่ฮะ ไม่ได้มาเล่นครับอาจารย์ไม้สายโหดครับสายหลอนครับผมเนาะ สายรูปครับ ทีมงานตั้งให้สายรูปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะทีมงานรถขุดมืออาชีพครับทีมงานรถขุดที่ตั้งใจทำงานเรื่องโคกหนองนาอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ เรียนรู้กับมันมาหลายร้อยเป็นร้อยแปลงครับผมเนาะกับโคกหนองนาโมเดลเห็น บริบทพื้นที่มาหลายๆอำเภอครับ10 กว่าอำเภอแล้วครับแล้วก็หลายๆตำบลของ 2-3 จังหวัดนี่ครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับเนาะคลิปนี้ขออนุญาต ฝากอาจารย์ไม้แล้วก็อาจารย์ไม้สายรูปครับผมเนาะฝากให้กำลังใจน้องๆด้วยครับแล้วก็รับชม YouTube แล้วก็กดติดตามเราด้วยครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ